เครื่องที่ท่านเห็นอยู่ด้านหลังนี้นะครับเป็นเครื่องกลึง CNC ที่เป็นยี่ห้อของ DMG Morisaki นะครับเป็นรุ่น NLX 2500Y และ700นะครับซึ่งมีความสามารถในการทำงานคือสิ่งเป็นพิเศษคือความสามารถในการทำงานถึง 4 แกน ซึ่งควบคุมด้วยระบบคอมพิวเตอร์นะครับแล้วก็มีความเที่ยงตรงและละเอียดสูงนะสำหรับวัสดุที่ใช้สามารถทำงานได้เนี่ยมันก็ขึ้นกับตัวชุดคู่คมตัดนะครับระหว่างชุดคมตัดกับตัวคู่วัสดุ ซึ่งอาจจะเป็นสแตนเลสแบบ superalloy เหล็กกล้าโลหะผสม หรือจะเป็นอลูมิเนียมหรือไทเทเนียมก็ได้ ทางศูนย์นวัตกรรมด้านการออกแบบและวิศวกรรมการผลิตมีผู้เชี่ยวชาญที่พร้อมที่จะให้บริการในการทำงานในการตัดปาดผิวหรือขึ้นรูปด้วยเครื่องจักรเครื่องนี้ครับสำหรับข้อมูลทางเทคนิคของเครื่องกลึง CNC DMG Morisaki รุ่น NLX 2500Y/700 นะครับมีระยะเคลื่อนที่แกน X สูงสุด 260 มิลลิเมตรระยะเคลื่อนที่แกน Y สูงสุดบวกลบ 50 มิลลิเมตรระยะเคลื่อนที่แกน Z สูงสุด 795 มิลลิเมตรและก็มีเส้นผ่านศูนย์กลางการกลึงสูงสุด 366 มิลลิเมตรความยาวชิ้นงานสูงสุดเมื่อใช้ยันศูนย์ท้ายแท่น 705 มิลลิเมตรและมีความเร็วมอเตอร์ spindle สูงสุด 4,000 รอบต่อนาที